สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มวิจารณ์ยับ
ใช่
วันนี้ก็มีจุดประสงค์แบบง่ายๆเลย อยากมาเชิญชวนพวกเราเนี่ย
มาเล่นสเก็ต
ที่ดูอยู่ตอนเนี้ยหันมาเล่นสเก็ตบอร์ด
ใช่
สำหรับใครที่พื้นๆเลยไม่รู้จักกีฬานี้มาก่อน หรือว่าไม่รู้จักคำว่าสเก็ตบอร์ดมาก่อนเนี่ยมันคืออย่างไรครับ
สเก็ตบอร์ดเนี่ยครับสเก็ตบอร์ดก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่ได้รู้จักว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเป็นแฟชั่น เกี่ยวกับในหมู่ของผู้ชายเด็กผู้ชายหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
มันถือว่าเป็นแฟชั่น street art อย่างหนึ่ง
อ่า ใช่แต่ ใครจะไปรู้ว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่นิยมกันทั่วโลก
และตอนนี้โดนเอาเข้าแบบ กีฬาโอลิมปิกแล้วนะ ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันจุดเริ่มมันเนี่ยมันเริ่มมาจากกีฬา surfboard
จุดกำเนิด เซิร์ฟบอร์ดใช่
surfboard ซึ่งเรารู้จักกันก็คือเขาเล่นกันในทะเลเล่นกันในน้ำต้องรอคลื่น
ใช่ บนคลื่น ต้องเล่นคลื่น
แต่ทีเนี้ยแบบวัยรุ่นในสมัยนั้นเนี่ยแบบก็จะหาแบบคิดค้นวิธีที่เล่นได้ในแบบ
บนถนนบ้าง
ในพื้นที่ บนถนนทั่วไปแบบเนี้ย
โดยที่เราไม่ต้องไป
อืม
ลงน้ำ
อืม
เล่นบนคลื่นรอคลื่นใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ใช่ ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด
ตั้งแต่ปี 1950
50ใน รัฐแคลิฟอร์เนียไหม
ใช่
สเก็ตบอร์ดจะมีอยู่4ประเภทด้วยกันก็คืออย่างแรกเลยเป็นสเก็ตบอร์ดแบบเป็นบอร์ด มี truck มีล้อมีลูกปืนอะไรแบบนี้เลย ในขนาดของมันเนี่ยขนาดของบอร์ด
ขนาดเท่าไหน
ปกติ จะมีขนาดน่าจะ
ก็ขนาดเท่านี้
อ๋อโอเค
<laughs>
สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะเริ่มต้นที่ขนาด 7.5 ถึง 8.5
ลองบอกแบบจุดสตาร์ทแบบเริ่มต้นราคาเราต้องแบบใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง ถึงจะแบบจะได้แบบ
เล่นได้
เล่นได้
จุดเริ่มต้นถ้าจะเล่นแบบโดยที่เราไม่ต้องเสียมากแบบมือ
มือใหม่หัดเล่นเลย
ใหม่หัดเล่นเลยซื้อเป็นเซตแบบอยู่ที่ประมาณ เซตหนึ่งครบเซตเล่นได้เลย 2,000 3,000 สตาร์ทประมาณนี้ก็คือเล่นได้เลยลงพื้นที่เล่นได้เลย
แต่สำหรับแบบมืออาชีพ advance หน่อย
มาอาชีพแล้วก็อาจจะอยู่ในเกือบเกือบหมื่น
อ๋อเกือบหมื่น
ในราคาด้วยความที่เราแบบซื้อมันจะมีเป็นแบรนด์ที่จำหน่ายแบบบอร์ดบ้าง truck บ้างล้อบ้างลูกปืนนู่นนี่นั่นต่างๆนานาของเขาไป
นั่นก็แล้วแต่รสนิยมของคนใครชอบถูกใจแบรนด์ไหนก็หาซื้อกันมาได้
ได้ ใช่เพราะตอนนี้มี
เรามาประเภทที่สองเลย
ประเภทที่สองก็คือ longboard longboard longboard
ก็แปลง่ายๆตามตัว longboard บอร์ดที่ยาวขึ้น
ยาวๆมันจะยาวก็เล่นยากพอๆกับสเก็ตบอร์ดเหมือนกันแต่เราก็คือถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ต้องใช้ความพยายามในการเล่น longboard เนี่ยมันจะมีลักษณะที่ ต่างจากสเก็ตตรงที่ว่าล้อเนี่ยจะยื่นออกมา
แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่มาก
ใช่ล้อจะขนาดใหญ่กว่าและยาวกว่า
ก็แบบเสริมความท้าทายขึ้นมาอีก
ใช่ส่วนใหญ่จะฮิตในหมู่สาวๆมากกว่า
ก็มาประเภทต่อไปเลยประเภทที่สามอันเนี้ยสาวๆแน่นอน
เป็นที่สามคือ pennyboard
เป็น kneeboard
เป็น pennyboard เนี่ยคือจะเป็น longboard ผสมกับสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด
อยู่ในอันเดียวกันแต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า
หน้าตามันก็จะแบบออกไปทางแบบสเก็ตบอร์ด
อ่า
แต่ก็มีล้อที่เหมือนกับ longboard
ใช่
มันจะขนาดแบบเล็กๆกระทัดรัดเหมาะมากสำหรับแบบคนที่จะหัดเล่นแบบผู้หญิงแบบ
อ่า
อาจ
safe safe หน่อยกลัวล้มกลัวเจ็บอะไรอย่างนี้
safe safe หน่อย ก็อาจจะแบบเริ่มจาก penny board ได้
ส่วนใหญ่เพนนีเขาจะเป็นวัสดุที่เขาใช้ก็คือจะเป็นพลาสติก มันจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็ส่วน
ราคามันอีกประมาณไหนราคา
ราคาถ้าเป็นของดีหน่อยก็จะอยู่ประมาณเริ่มต้นแบบครบเซตไปเลยนะครับเป็น5,000
5,000
แต่จะมีของแบบธรรมดา no brand ก็คือส่วนใหญ่หาได้แบบอาจจะจาก
ตลาดอะเนาะรู
เนาะรูอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้น
<laughs> ประมาณเริ่มต้นอยู่ประมาณ1,000 2,000ก็เล่นได้มันจะถูกกว่าแล้วก็แบบมันอาจจะไม่ถึงขั้นเล่น ผาดโผนโดดอย่างนี้มันก็แค่แบบ
เราเล่นไถเล่นไถไปมาถึง
ไว้ใส่ถ่าย สุดท้าย
สุดท้ายอันที่สี่ก็คือเกอร์บอร์ด
fingerboard ก็คือสเก็ต ย่อจาก 8.5 หรือ 7.5 ย่อมาเหลือแค่นิ้วเรา
ถ้าเด็ก 90 จะรู้จักดีเพราะว่าแบบเล่นกันในห้องบ่อยแบบ
จะ อืม ใช่
ปัก
โดดว่างๆก็เล่นโดดๆบางคนที่แบบเล่นไม่กล้าที่จะเล่นไอ้พวกเนี้ยเพราะมันเจ็บตัว
ใช่
อยากแบบ save ตัวเอง safe ที่สุดก็หันมาเล่น fingerboard
หรือว่าแบบไม่มีพื้นที่
อืม เพียงแค่มีโต๊ะตัวเดียวก็เล่นโดดๆไปมาได้ราคามันก็จะถูก ขึ้นมาหน่อยอันนั้นถ้าของดีๆหน่อย
ราคาประมาณหลักร้อย
อ่าใช่อยู่ในหลักร้อย
แบบหาเล่นกันได้หลักร้อยแต่นี่ก็คือสเก็ตบอร์ดทั้งสี่
ใช่ทั้งสี่ประเภท
ใครชื่นชอบแบบไหนอยากจะลองแบบไหนก็แบบไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรืออาจจะถามเพื่อนเราแบบคนที่เล่นอยู่แล้วก็ได้ยากไหมครับยากไหมสำหรับแบบจะให้คำแนะนำแบบ
เล่นยากไหม
วัยรุ่นยุคใหม่ที่จะเข้าหันมาเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดนี่
มันไม่ได้ยากมากอยู่ที่เรา มากกว่าว่าจะ พยายามมากแค่ไหนเพราะว่าทั้งเราอาจจะแบบบางทีไม่มีคนสอนเล่นอะไรเงี้ยเปิด YouTube เลยมีสอนเยอะแยะมากมาย
ที่มันต้องอาศัยความฝึกฝน
ใช่
ของเรามากกว่า ผมมีข้อแนะนำเลยนะพื้นที่แถวบ้านท่านเนี่ยอยู่บริเวณละแวกไหนที่มีแบบสนามกีฬาหรือว่าสนามที่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มที่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วเนี่ยเล่นอยู่เนี่ยก็แนะนำให้ไปเลยไม่ต้องแบบกลัวหรือว่าอะไรเลย
อืม
เข้าไปเลยเขาจะสอนเราเองเขาจะมีแบบคนที่คอยสอนคอยแนะนำอะไรเราอยู่แล้ว
ใช่ เราแบบกลุ่มสเก็ตเนี่ยจะแบบส่วนใหญ่ก็จะแบ่งๆกันสอน
สำหรับใครที่จะหัดเล่นอะไรเนี่ย สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันเป็นกีฬานะมันแบบสำหรับคนที่มองมาจากด้านนอกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบวัยรุ่นมั่วสุมอะไรแบบนี้สำหรับคนที่เข้าใจผิดอยู่เนี่ยก็อยากเปลี่ยนค่านิยมตรงนี้
ใช่ อืม
แล้วก็คนที่เล่นสเก็ตบอร์ดทุกคนจะต้องสูบบุหรี่นะ
อืม
หลายๆคนเนี่ยมาเล่นสเก็ตบอร์ดที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะหลายคนที่หันมาเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็ลดแล้วก็เลิกเพราะว่าแบบทำให้แบบประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยลดน้อยลงก็คือสาบานบ้านก็คือเหนื่อยง่าย
น้อย ใช่มัน
เหนื่อยง่ายก็แบบสำหรับวันนี้เนี่ยอยากแบบเชิญชวนสำหรับคนที่แบบยังไม่กล้าที่เข้ามาเล่นแบบสเก็ตบอร์ดหรือว่าส
<laughs> อืม
เก็ตบอร์ดคืออะไร เข้าไม่ถึงเปิดใจแล้วก็ลองดูลองหันมาเปิดใจลองเล่นดูลองศึกษาดู ก็จะรู้ว่ากีฬานี้มันแบบเป็นกีฬาที่สนุกมากแล้วก็มีสังคมที่ดีด้วยสังคมเพื่อนสังคมอะไรที่ดีด้วย
ใช่สนุก ใช่
ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ถ้ามีอะไรต่อไปในคลิปต่อไปก็เดี๋ยวมาเจอกัน พวกเราวิจารณ์ยับลาตีสวัสดิ์เอ้ย
ฮะ
สวัสดีลาไปก่อน
<laughs> ลาไปก่อน ม้าย่อมแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย ปิดปึ้ง
June time, love time, and you.